ลูกค้าน้อยยอดขายลดลง เพราะคุณไม่ได้ดูแลจักระอันนี้นี่เอง คุณรู้ไหมว่าจักระอันไหนที่จะช่วยดูแลให้คุณนั้นดึงดูดลูกค้าเข้ามาได้ดีขึ้นที่แอบเฉลยแล้ว ตัวจักระบริเวณหัวใจนะฮะเป็นตัวที่คอยดึงดูดลูกค้าเข้ามาได้ คุณเคยสังเกตไหมว่าคุณอยากจะเข้าไปหาคนที่ใจดีถูกไหมคนที่ใจดีมีเมตตา คุณก็อยากคุยกับเขามากขึ้น แต่คนที่ไม่ค่อยใจดีเท่าไหร่หรือแบบเคี่ยวมากๆ เห็นแก่ตัวมากๆเนี่ยคุณจะไม่อยากเข้าหาเขา เพราะว่าเขาเหล่านั้นจักระหัวใจนั้นเล็กลงเล็กลงเล็กลง เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากจะดึงดูดลูกค้าดีๆเข้ามาได้เนี่ยจักระบริเวณหัวใจคุณต้องใหญ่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 ขึ้น คุณเป็นผู้ให้ คุณเป็นผู้ที่ดูแลคนอื่น คุณเป็นคนที่ใส่ใจในคนอื่นมากขึ้น มากกว่าที่จะใส่ใจในตัวเอง นี่คือลักษณะเด่นของคนที่จักระหัวใจนั้นค่อนข้างจะใหญ่ เป็นเหมือนกับเจ้าแม่กวนอิมเนาะผู้ให้ผู้ให้ผู้ให้ อันนี้แหละเป็นคุณสมบัติของคนที่ต้องการจะดึงดูดลูกค้าเข้ามามากขึ้น เพราะถ้าจักระอันนี้เล็กลง คุณลองสังเกตดูวันนั้นคุณเป็นคนหงุดหงิดหรือเปล่า คุณเป็นคนโกรธหรือเปล่า ณ วันนั้น อารมณ์โกรธอารมณ์หงุดหงิดของคุณทำให้จักระคุณเล็กลงเล็กลงเล็กลง ลูกค้าลูกน้องก็จะหนีหายไป เพราะฉะนั้นให้คุณจับตัวเองเนาะว่าณวันนั้นเนี่ยคุณกำลังลูกค้าเริ่มน้อยลง ลูกน้องเริ่มห่างไป คุณกำลังโกรธหรือหงุดหงิดอยู่หรือเปล่า เพราะวันนั้นแปลว่าคุณกำลังทำให้จักระของคุณนั้นเล็กลงเล็กลง วิธีง่าย ๆเลยก็คือกลับมา เป็นคนที่ร่าเริง เป็นคนที่ให้ มามองดูซิว่าเมื่อกี้นี้ ที่ฉันโกรธไปเนี่ยฉันมีโอกาสเรียนรู้อะไรจากตรงนั้น ลูกค้าเข้ามาเสร็จแล้วฉันโกรธลูกค้าที่เขาต่อราคาฉันเยอะเกินไป คุณก็อาจจะต้องมาดูที่ว่าเขากำลังให้ของขวัญอะไรคุณ ในการเรียนรู้ทักษะของคุณที่จะบอกว่าไม่ได้ค่ะลูกค้าไม่ได้ครับลูกค้า อันนี้ราคาเนี้ยสุดๆละเราช่วยดูแลคุณได้ในเรื่องอื่นๆได้ หรือสามารถถามกับลูกค้าได้ว่า อะไรทำให้ลูกค้าคิดว่ามันต้องราคานี้ เผื่อเขากำลังจะบอกคุณว่าร้านอื่นๆนั้นเขาขายในราคาที่ถูกกว่าคุณ เป็นโอกาสให้คุณนั้นได้ไปต่อรองราคากับซัพพลายเออร์ของคุณต่อ หรือเริ่มมองหาวิธีที่ว่าคุณนั้นจะพัฒนาราคาของคุณได้ยังไง จะพัฒนามูลค่าเสริมของคุณให้กับลูกค้าได้ยังไงนี่แหละฮะอย่าโกรธลูกค้าเนาะเวลาที่เขามีโจทย์อะไรมาให้คุณ อย่าโกรธลูกน้องที่เขามีโจทย์อะไรมาให้คุณที่แปลกๆไป มันเป็นโอกาสให้คุณได้คิดได้เรียนรู้ทำให้ใจของคุณนั้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น เพราะว่าถ้าคุณอยากจะมีธุรกิจที่ใหญ่ขึ้น คุณต้องเรียนรู้ที่จะจัดการกับสิ่งเหล่านี้ เพราะสิ่งเหล่านี้เป็นบทเรียนให้คุณได้เติบโตขึ้นนี่แหละฮะเพราะนั้นอยากมีลูกค้ามากขึ้น ก็ดูแลจักระนี้นะครับ จักระหัวใจของคุณ ลองดูครับ